สุภาพอยู่แล้วสามารถใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถนะคะที่จะใส่ได้ทุกๆสีผิวเช่นกันค่ะ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า หก นะคะ ที่น้องนางแบบได้ใส่ไปตรงนี้นี่คือสีฟ้าจะเห็นว่าคือเขาน่าจะใส่ประมาณไซส์ สี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
เนาะใส่ไซส์ สี่สิบสอง คุณผู้ชมคะแต่ว่านางแบบเนี่ยหน้าอกเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่ สี่สิบสอง นะ คือหน้าอก สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ก็สามารถใส่ไซส์ สี่สิบสอง ได้ หรือจะใส่ที่มันใหญ่กว่านั้นคือ สี่สิบสี่ ก็ได้ ใส่ใหญ่ก็ดูไม่น่าเกลียดนะ
ค่ะ
เสื้อตัวนี้ใส่ใหญ่ดูไม่ได้น่าเกลียดเลย เขาไม่ได้เป็น oversize ที่เกินไปเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับกางเกงในทุกๆสีจะเป็นไซส์เดียวกันทั้งหมด คือ เอว ยี่สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ สามารถใส่ได้เลยนะคะ คือไม่ต้องกลัวไม่มีการติดต้นขาเป้าไม่มีรังด้วย และในเรื่องของการถักทอต่างๆ คุณผู้ชมเนื่องจากเป็นผ้าฝ้ายสลาฟนะคะ คือเขาจะทำออกมาเนี่ยคือช่องว่างไม่ได้กว้างเกิน ถ้าช่องว่างกว้างเกินเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบว่าเห็นเป็นรูๆแล้วมันอาจจะแบบว่าดูบางไปได้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เนื้อผ้าอันนี้คือกำลังดีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใส่ง่ายสามารถใส่ได้ในทุกๆวันด้วย
และตอนนี้นะคะ สีฟ้าไซส์ M เราเหลือเพียงแค่ สอง เซตสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ไซส์ L โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย้ำเลยค่ะว่าถ้าเกิดท่านไหนอยากได้สีฟ้า ตอนนี้เราเหลือไซส์ M ค่ะ เพียงแค่ สอง เซตสุดท้าย แล้วของจริงคุณผู้ชมค่ะ ผ้านิ่มมาก
ใช่ยิ่งซักยิ่งนิ่มนะ
และ ถูกต้องค่ะความเป็นเส้นใยฝ้ายค่ะ
ค่ะ
ยิ่งซักจะยิ่งนิ่มนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้ผ้าเนี่ยนุ่ม
ค่ะ
แล้วก็มีกลิ่นมากค่ะ
ใช่ค่ะ สีขาวแบบนี้ใส่ช่วงเทศกาลกินเจได้นะ
ค่ะ
ใส่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมขานะ ก็สามารถใส่ได้หรือบางคนอยากจะใส่ไปวัด อันนี้ยังสามารถใส่ได้เลยค่ะ สีขาวเป็นสีที่เรียบร้อย แต่ว่าบอกก่อนนะคะว่าพอได้รับไปบอก เอ๊ะ ทำไมมันดูไม่ได้ขาวจั๊วเลย สีนี้คือถ้าเป็นสีของฝ้าย เขาจะมีความที่แบบว่าเป็นขาวตุ่นๆ ขาวที่บอกว่ามีความอมเหลืองเล็กๆ แต่ไม่ได้ขาวเหลืองนะไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เขาเรียกว่าตัวฝ้ายมันจะมีหลายพันธุ์นะคะ จะมีฝ้ายขาวและฝ้ายตุ่น
ค่ะ
ฝ้ายตุ่นเนี่ยตัวเส้นด้ายเนี่ยเขาจะมีขนาดเล็กๆสั้นๆนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีสีเหลืองอมเหลืองอมเหลืองเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้น
เล็กๆ แต่ไม่ใช่เป็นเหลืองเก่าไม่ใช่นะ
ไม่เท่ากับว่าไม่มีการฟอกสีก็เลยจะได้เป็นสีธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
ใช่ แบบนี้เลยใครที่ชอบแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติเนาะ ก็สามารถที่จะเลือกสีขาวได้เลยคุณผู้ชม ใส่ในชีวิตประจำวันใส่ไปวัดนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยสะดวกที่จะใส่ไปเที่ยวสีขาวก็ยังสามารถที่จะใส่แล้วก็ดูเออสบายหูสบายตาค่ะคุณผู้ชมนะ อ่ะให้ดูยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับสีขาวเนี่ยไซส์ M เหลือสาม ไซส์ L เหลือสอง ให้ดูเลยค่ะ ไม่มีบาง สีขาวหลายๆคนกังวลจะบาง บางไหม
ไม่บางค่ะ
ไม่บางเลย ไม่มีความบางเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ใส่ง่ายมากๆค่ะ ตรงบริเวณคอเสื้อตัวนี้เนี่ยเขาจะปักสีขาวตัดตัดกับสีแดงนะคะเนาะกระเป๋าก็เหมือนกันขาวตัดกับแดงค่ะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ ก็จะมีหลากสีให้คุณใส่นะคะ ดูสดใสแล้วก็ดูสบายตาได้ดีอีกด้วย คุณผู้ชมอยากให้ดูนิดนึงเนี่ยขนาดต้นแขนเห็นไหมเนาะขนาดต้นแขนเนี่ยพอใส่ไปปุ๊บเขายังเหลือช่องว่างอีกเยอะเลย ยังเหลือช่องว่างอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นคน
นี้สินค้าของเราขายดีมากๆนะคะ เติมให้แต่ว่าใกล้หมดแล้ว โดยเฉพาะสีฟ้านะคะ ตอนนี้สีฟ้ารอบอก
ค่ะ
สามสิบสองถึงสี่สิบสอง คุณผู้ชมต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ
ลงฟ้าเลยนะ
เพราะว่าเราเหลือเวลากันตอนนี้เพียงแค่ สิบสอง นาทีสุดท้าย และสีฟ้าเราเหลือเฉพาะไซส์ M ซึ่งเหลือแค่หนึ่งเซตใช้คำว่าเป็นเซตเลยคุณผู้ชม
ตัวเดียวเท่านั้น ใช่
เพราะว่าอะไร เพราะว่าได้รับเสื้อเข้าเซตกับกางเกง ซึ่งคุณผู้ชมคะ สีฟ้าจะไม่ใช่ฟ้าที่ดูสว่างจนเกินไป
เป็นสีฟ้าอมเทาๆ คุณผู้ชมสีนี้หายากมากๆนะ เพราะปกติเนี่ยเคยเห็นที่คนเขาทำกันคือจะเป็นฟ้าเลย แต่ฟ้าเนี่ยคือมันเป็นฟ้าอมเทาที่ดูสุภาพ ใส่ง่ายดูเรียบๆนะคะ แต่ว่าใส่ออกมาแล้วดูน่ารัก นี่
ใช่แล้วค่ะ ก็คือสามารถใส่ได้ทั้งโอกาสที่ไปงานสำคัญนะคะ เที่ยวสบายๆ หรือบางท่านจะใส่เป็นชุดอยู่บ้าน จะใส่เป็นชุดนอนก็ยังได้นะคะ ย้ำอีกทีว่าเหลือแค่เซตสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนที่รอบอกไม่เกิน สี่สิบสอง นิ้ว รอบเอวไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ สามารถลงที่สีฟ้านี้ได้เลยค่ะ รับประกันว่าได้ไปไม่ผิดหวังกับเนื้อผ้าที่เป็นฝ้ายสลาฟนะคะ ก็คือเป็นเส้นใยฝ้ายแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่นุ่มเบาสบาย ยิ่งซักก็จะยิ่งนุ่มเข้าไปใหญ่ แล้วเนื้อผ้าไม่บาง แต่ไม่หนานะคะ คือจะมีความนุ่มนั่นเอง ใส่กับเสื้อชั้นในปกติได้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่เสื้อทับไม่ต้องใส่กาง่เกงกันโป๊นะคะ
ค่ะไม่ต้องใส่เสื้อทับ ใช
ตัวเดียวเอาอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ ย้ำนะว่าสีฟ้านะคะ เหลือแค่ M เพียงแค่เซตเดียวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ยังมีอีกสีหนึ่งที่หลายๆท่านบอกว่า โอ้โห อยากเห็นของจริงสีเหลืองสวยหรือเปล่า บอกของจริงนะคะ สีเหลืองสวยมาก หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่ ค่ะ คุณผู้ชมคะ สีเหลืองจะเหลือครบเซตนะคะ จะเหลือครบไซส์นะ แต่ว่าเหลือน้อยมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะที่น้องนางแบบนะคะ ใส่อยู่ตรงนี้นี่คือสีเหลืองค่ะ สีจริงกับในทีวีสีเดียวกันนะ
ค่ะ
สีเดียวกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ความสว่างเท่านี้เลยค่ะ ยิ่งใส่ยิ่งจะดูขับผิว วันนั้นพี่แคทใส่ก็ขาวมาก
พี่แคทนะคะ ใส่เสื้อสีครีมสีเหลืองเนี่ยยิ่งขึ้น
เนาะ ก็ เนาะผ่องมากเลยอ่ะ แต่พี่จะบอกว่าสีเหลืองแบบนี้เนี่ย คือคุณผู้ชมคนผิวแบบสองสีก็ใส่สวยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะใส่ได้ง่ายเลยค่ะ แล้วก็สำหรับถ้าเกิดว่าเป็นสีเหลืองตรงคอเขาจะปักตัดไปเลยค่ะ เป็นสีออกฟ้าฟ้า เหลืองกับฟ้าเป็นสีที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอใส่ออกมาเขาจะยิ่งรู้สึกถึงความโดดเด่นดูแล้วสนุกนะคะ แล้วก็ไม่จำเจค่ะ ตัวของดอกไม้แม้กระทั่งตรงกางเกง คุณผู้ชมเห็นไหมว่าผ้าไม่บางเลยอ่ะ ขนาดเขาเป็นสีเหลืองนะคะ ผ้าไม่มีบางเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยเป็นคนสูงอยู่แล้ว คือขาเขาก็จะลอยไปตามสัดส่วนความสูง แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นตัวคนตัวเล็กอย่างของสุกัสนะคะ คือเขาก็จะคุมประมาณตาตุ่มค่ะ แล้วก็ดูไม่ได้น่าเกลียดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าส้นสูง แต่ถ้าคุณจะออกไปข้างนอกคุณใส่มีส้นหน่อยก็จะสวย
ได้เลยค่ะ
หรือใส่เป็นแบบว่าที่มันปิดส้นหน่อยก็จะสวยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่บ้าน หรือว่าเที่ยวใกล้ๆ ก็สามารถใส่รองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ย สามารถใส่ได้หรือว่า flat shoe ก็คือสามารถใส่ได้เลยเช่นกัน
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ รีบโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ส สอง สาม สี่ เก้า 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 เราเหลือเวลากัน สิบ นาทีสุดท้ายนะคะ กับงานชุดเซ็ตค่ะ เสื้อเข้าเซ็ตกางเกงผ้าฝ้ายสลาฟงานทอมือตอนนี้ใกล้หมดแล้วค่ะ
จะหมดแล้วด้วยนะคะ
แต่ที่เหลือน้อยกว่าเลยก็คือตัวของเซ็ตกระเป๋าหนังพรีเมียมจาก
จะมีแบบว่ากระเป๋าเป็นของฝากเนี่ยสมมตินะคะอย่างพี่สุกัสพี่สุกัสซื้อเก้าร้อยเก้าสิบพี่สุกัสได้สี่ใบใช่ไหม
ค่ะ
เอาสีส้มไปฝากไปฝากบอกเพื่อนเอาสีขาวไปฝากผู้ใหญ่เอาสีน้ำเงินไปฝากผู้ใหญ่อีกทีนึงน่ารักเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะจะเก็บไว้ใช้เองหรือว่าจะเอาไปฝากใครก็มีแต่คนชอบแน่นอนคุณผู้ชมย้ำเลยนะว่าที่คุณจะได้คือสามใบตรงนี้นะคะสามใบตรงนี้แล้วก็คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ตอนนี้นะเฉพาะตอนนี้ที่เลือกได้นะคะปราสาทเนี่ยลายปราสาทเหลือหนึ่งลายแมวเหลือหนึ่งต้องโทรตอนนี้ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เก้า เก้าถ้าโทรช้าแล้วสมมตินะคะลายแมวไปแล้วเนี่ยเหลือลายปราสาทคุณก็อาจจะเลือกไม่ได้เนาะ
ก็คือใช่ค่ะ
หมดแล้วอ่ะ
สินค้าเราคนละรหัสสินค้าอยู่แล้วถ้าหมดก็คือโซเอาเลย
ค่ะ
อันดับแรกค่ะ เฉพาะกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าหนังพรีเมียมสามใบนี้เป็นทรงขนมจีบนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมปลดตัวเชือกออก เขาจะกลายเป็นทรงโทสทันทีแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่
เท่ากับว่าคุณผู้ชมสามารถถือกระเป๋าใบนี้ได้สองทรง คือจะเป็นทรงขนมจีบก็ได้ หรือจะเป็นทรงโทสแบบนี้ก็ได้ แล้วด้านในนะคะ คุณผู้ชมสามารถใส่ของได้จุได้แรงแบบนี้ ต้องขออนุญาตอัปเดตนะคะ
อ๋อ
กระเป๋าเราเหลืออย่างละหนึ่ง และชุดสีดำตอนนี้ไซส์
ค่ะ
M โซเอาเหลือเฉพาะไซส์ L นะคะ
เหลือสองเซตนะคะสำหรับสีดำนะไซส์ L จะเหลือสองเซตคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเหลืออย่างละเซตเก้าร้อยเก้าสิบบาทสุกัสบอกเลยว่าคุณไม่สามารถที่จะหาซื้อที่ไหนได้เนาะอันนี้ก่อนหน้านี้ขายสามใบเก้าร้อยเก้าสิบใช่ค่ะแต่ตอนนี้สามใบเก้าร้อยเก้าสิบแต่แถมกระเป๋าอีกใบหนึ่งเฉพาะกระเป๋าเนี่ยพี่สุกัสว่าคุ้มอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกระเป๋าทีละลายคุณผู้ชมจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ได้เลย ตัดสินใจง่ายเนาะ
เริ่มจากกระเป๋าลายปราสาทแม่มดก่อนเลยค่ะ
อ่ะ ได้เลยค่ะนะคะสำหรับนะคะลายนี้เป็นลายปราสาทแม่มดคุณผู้ชมค่ะให้ดูความละเอียดของเขาที่วันนี้นะอินทนิลเชียงใหม่ใส่ใจมากๆให้ดูค่ะลายปราสาท
ที่มิวใส่อยู่ L เหลือสองนะคะสีขาวที่พี่สุการใส่อยู่ครบทั้งสองไซส์
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้สีเหลืองก็ครบทั้งสองไซส์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันชัดๆอีกทีนึงเนาะจะได้ง่ายต่อการเลือกนะคะสำหรับส่วนตัวสุกัสนะจริงๆเนี่ยสวยทุกสีเลยคุณผู้ชมนะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมชอบในเรื่องของสีสันที่เป็นความสดใสสุกัสก็แนะนำเป็นสีเหลืองไปสีเหลืองก็จะสวยแล้วก็ตอนนี้ไซส์ M ไซส์ L ยังครบอยู่สำหรับเออสีขาวที่สุกัสใส่นะคะ เอ็ม แอล ตรงนี้ก็ยังครบอยู่ด้วยนะคะสวยเหมือนกันคุณผู้ชมแล้วก็ผ้าของเขาไม่บางด้วยนะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดอยากได้สีที่ค่อนข้างสดใสนะคะ สามารถเลือกเหลืองหรือขาวได้เลยแต่ถ้าเกิดอ่ยากได้สีสุภาพสีเรียบร้อยนะคะ
ใช
ในช่วงนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกเป็นสีฟ้าหรือว่าสีดำได้
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ขอแจ้งว่าทั้งสองสีนี้เหลือไซส์ไม่ครบแล้วค่ะ
ค่ะ
สีฟ้าเราจะเหลือไซส์ M แค่ สองนะคะ
สองโอเค
ตอนนี้อัปเดตฟ้าเหลือ เอ็ม สอง นะคะ แล้วก็สีดำจะเหลือเป็นไซส์ แอล สอง เซตเหมือนกันนะคะ
ค่ะถ้าลง L ก็ M เออเป็นสีดำได้เลย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นสีฟ้ารอบอกไม่เกิน
นะ
สี่สิบสอง คือใส่ได้ แล้วก็รอบเอวไม่เกิน สี่สิบสี่ คือใส่ได้ เพราะว่ากางเกงของเราเป็น free size ส่วนสีดำคุณผู้ชมคะ ใส่ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ
ใช่ใส่ได้ตลอดเนาะ
แล้วก็ผ้าใส่สบายมากนะคะ ไม่ว่าจะไปกิจกรรมงานไหนก็สามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็เลอะยากด้วยค่ะยิ่งซักย้ำว่าผ้าตัวนี้จะยิ่งนุ่ม
ใช่
เพราะว่าเป็นฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถักทอเรียกว่าเป็นการถักทอแบบงานสลับนะคะ กางเกงคุณผู้ชมคะ กระเป๋าขนาดใหญ่ ย้ำว่ามีให้สองข้างนะคะ คุณผู้ชมสามารถใส่สัมภาระโทรศัพท์ขนาดใหญ่ได้ กระเป๋ากว้างมากแล้วก็ลึกมากๆ วันนี้ปกติแล้วเราขายเฉพาะกางเกง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเพิ่มแค่ สามร้อย คุณผู้ชมได้กางเกงหนึ่งตัว ได้เสื้อหนึ่งตัว เป็นเซตแบบนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวยืนให้ดูใกล้ๆเลยนะ อย่างของน้องมิวสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด พี่สุกัสสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า พอใส่ออกมาปุ๊บคุณผู้ชมนะคะ คือจริงๆเนี่ยใส่ได้ คนจะตัวเล็กหรือว่าคนตัวสูงคือใส่ได้เลย ของน้องมิวเนี่ยเห็นไหมคะว่าขากางเกงเขาจะลอยขึ้นมานิดนึง ของพี่สุกัสนะคะ ก็คือจะคุมตาตุ่มค่ะ คุณผู้ชมชอบแบบไหนคะ ถ้าเป็นเซตนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หรือว่าถ้าเป็นกระเป๋าสี่ใบตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็จะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ เพียงแค่คุณโทรมา ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 วันนี้นะคะ เป็นไอเทมของอินเทอร์เน็ตเชียงใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้สินค้าไม่ต้อง pre-order นะคะ เราพร้อมส่งตรงค่ะ ถึงหน้าบ้าน เพียงโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 นะคะ สินค้าพร้อมส่งทันที โปรโมชั่นพิเศษสำหรับกระเป๋า ย้ำว่าเฉพาะฮาโลวีนนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
หลังจากนี้จะไม่ใช่ราคานี้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้มิวและพี่สุกัสหมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการสั่งซื้อมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
Facebook ใหม่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้รายการสดอยู่กับเบลเองนะคะ และโชว์นี้ค่ะ นาทีทอง Pop Up Value ของเรานะคะ เรามีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้ขายดีมากของขาดตลาดราคาดีมากแต่มาจัดเซตให้กับคุณผู้ชมนะคะ วันนี้จากแพลวพลัสเดี๋ยวไปดูรหัสสินค้ากันก่อนนะคะ เซตนี้เรียกว่าคุ้มค่าสนใจหยิบโทรศัพท์เลยนะคะ เพราะว่ามีมาจำกัด ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 โดดเด่นด้วยโสมนะคุณผู้ชม โสมสามชนิดของเขาไม่ธรรมดา ใครที่มีปัญหาฝ้ากระ มีปัญหาความหมองคล้ำนะคะ ตัวนี้อัดแน่นมาด้วยสารสกัดที่แบบจัดเต็มจริงๆนะคะ จะเป็นตัว booster นะคะ Super Glow Collagen Serum ซึ่งเขามีชื่อว่าเป็น booster three ginseng อ่ะเป็นยังไงดียังไง เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของแบรนด์วันนี้ มาอยู่กับเราแต่เช้านะคะ ขอต้อนรับพี่แพรวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเมลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีพี่แพรวค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าโสมเนี่ยไม่ได้มาแค่โสมเดียว
ค่ะ ใช
ปก่ติเซรั่มโสมเราก็ได้ยินมาเยอะแยะมากมาย
เนาะ
โสมด
ใช่ไหม เอ็ดยิ่งแล้วเลย พี่แพรวมันยังไง
คือเซรั่มขวดนี้เป็นเซรั่มทรีจิงเสงคือทั้งโสมทองโสมแดงและโสมดำคือคุณสมบัติจะแตกต่างกันค่ะ
จ้ะ ดำ ค่ะ
โสมแดงจะต่อต้านอนุมูลอิสระ
อื
นะคะอย่างผิว
ม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเข้าสู่ Shop Channel ชั่วโมงนี้ทักทายกันนะคะ กับแคทมุกพระภรชากิระเจริญกุล กับแบรนด์ซาร่าของเรานั่นเองค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะสำหรับใครที่บอกว่ากำลังมองหาชุดใหม่ที่มาเป็นชุดแต่ว่าแยกซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่ากระโปรงสวยๆของเรา แล้วก็นำพามาในราคาสุดพิเศษนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีจำนวนจำกัดแล้วตัดมาเฉพาะเพื่อลูกค้า Shop Channel เลย จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามชมภาพตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ ไอเทมแรกกับราคาพิเศษ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และสุดท้ายในชั่วโมงนี้นะคะ กับเสื้อคอกลมนะคะ แขนยาวทรงกระบอก <coughs> เป็นผ้าอุลากิรีรหัสสินค้า หนึ่งสี่สามแปดสองห้า กับราคาพิเศษช่วงนี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มี สองโทนค่ะ โทนสีชมพูแล้วก็โทนสีเขียวนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นหลากหลายไอเทมที่เรานำเสนอกันในชั่วโมงนี้จากแบรนด์ซาร่าของเราค่ะ เราต้องบอกอย่างแรกเลยคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกว่ามันมาเป็นเซต เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คุณสามารถเลือกช่วงบนเลือกช่วงล่างให้เหมาะกับไซส์ของคุณได้ วันนี้ค่ะซื้อ สอง ชิ้นมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมมอบให้กับคุณด้วย และแน่นอนว่าชั่วโมงดีๆชั่วโมงสุดพิเศษแบบนี้ก็ขาดไม่ได้ค่ะ แขกรับเชิญท่านนี้ของเราต้อนรับกันเลย สวัสดีมาม่าค่ะ
สวัสดีค่ะหนูมุก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้หมามานำชุดขาวดำสี basic ที่สวยงามที่สุดนะคะ ที่ท่านรอคอยแล้วก็อยากได้มา วันนี้คุณได้แล้วค่ะ ในราคาพิเศษจริงๆ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ละตัวผ้าดีมาก
ค่ะ
ผ้าดีมาก ตัวนี้มีเป็นชุดนะคะ
ค่ะ
มีทั้งเสื้อและกระโปรงแล้วเราสองคนก็ใส่มาเป็นชุด เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
มาม้าและมุกใส่เสื้อไซส์
ค่ะ
S
ถูกต้องค่ะ
มาม้าใส่กระโปรง
ไซส์ M
ไซส์ M มุกใส่กระโปรงไซส์ S นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้สามารถซื้อเป็นชุดได้
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราซื้อเป็นชุดเนี่ยนะคะ ดีมาก เวลาเราอยากใส่ชุดเราก็สวย เราอยากจะใส่แยกนะก็สวย เสื้อตัวนี้สามารถใส่กับเสื้อสีครีม สีขาวนะคะ หรือว่าเอ่อสีดำนะคะ
อือฮึ
ทั้งเสื้อทั้งกระโปรงเราแยกใส่ได้ เราซื้อหนึ่งชุดเท่ากับเราได้ประมาณ สามสี่ ชุด
ใช
ถูกไห่มคะค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้มันสามารถใส่เป็นเสื้อคลุมได้ด้วย
ถูกค่ะ
มันใส่เป็นแบบว่าเสื้อแบบแจ็คเก็ตได้ด้วยแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ถูกค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากฝากช้อปปิ้งกัน แล้วเนื้อผ้าดี
ดีมากนุ่มใส่สบายทั่วไปเนี่ย
มาก
ถ้าถ้าเป็นผ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะต้องชุด เพราะว่าถ้าซื้อเป็นชุดเนี่ยจะมีส่วนลดเยอะขึ้นนะคะ คือตาม เดี๋ยวถามทางหลังไมค์ call center ว่ามีส่วนลดอะไรบ้าง ทั้งชุดรวมกันเนี่ย สี่พัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ
ใช่ คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ราคาพิเศษมากๆ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ เนาะ สี่พันห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะยังไม่ได้ลดเรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้
ลดได้ยังคะ ยังไม่ได้ ค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมกับ
ค่ะ
call center ได้นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ แต่มุกบอกได้เลยว่าวันนี้ชุดนี้คือลุคอะคุณผู้ชมมันหลากหลายหมื่นละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นผ้าแบรนด์เนมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วใส่ออกมาสวย ที่สำคัญวันนี้มาราคาพิเศษแล้วมีจำนวนจำกัดในส่วนกระโปรงของเรานะคะ เหลือไซส์
ค่ะ
S M L นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
อย่างละเจ็ดตัวแล้วหมดแล้วเลย ตรงนี้ไม่ใช่กระเป๋านะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นเทปแต่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมากระดุมสวยค่ะ คุณผู้ชมกระดุมนะคะ
ค่ะ
เป็นรูปดอกกุหลาบงดงามมากๆ แล้วใส่ออกมาแบบพอดีกำลังสวยเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
ทั้งด้านหน้า
ค่ะ
และด้านหลังไหล่ไม่ต้องไม่ต้องมีรองไหล่
ค่ะ
เพราะว่าแพทเทิร์นของเราตัดมาแล้วแบบไหล่มันกำลังสวย
ถูกต้อง ท่านผู้ชมค่ะ แล้วไม่ว่าหุ่นไหนวัยไหนใส่นะก็ทันสมัย
ค่ะ
รุ่นนี้เนี่ยนะคะ ทั่วไปเนี่ยเวลาเราจะซื้อเนี่ยราคาไม่ใช่อย่างนี้นะ เซตหนึ่งอะถ้าซื้อเอามาตรฐานในเมืองไทยเนี่ยนะ ถ้าเราซื้อในห้างนะ
ค่ะ
ไม่มีต่ำกว่าหมื่นหนึ่งอย่างแน่นอน
อือหือ
เราต้องแย่งกันซื้อเลย แต่วันนี้คุณซื้อในช่องของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ถึง ห้าพัน บาท แล้วยังว่าถึงจะไม่สถานการณ์ที่ต้องใส่ขาวดำเราก็อยากซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ยิ่งต้องใส่เนี่ยนะคะ
ถูก
เราใส่ขึ้นมาแล้วเนาะ เรารู้สึกเลยว่าเราเนี่ย เอ่อ ทันต่อเหตุการณ์ ใส่ขึ้นมาแล้วไม่ ไม่หมองจนเกินไปนะคะ ใส่ขึ้นมาแล้วยังดูดีนะคะ ดูสดใสอยู่ แต่ก็ดูแบบว่าสง่านะคะ ดูสวย
ดูแบบถูกกาลเทศะ
ถูกค่ะค่ะ
อันนี้ดูถูกกาลเทศะเลยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นโทนสีสุภาพที่เรียกได้ว่าสุภาพแต่ว่าไม่ไม่รู้สึกว่ามันมันดำเกินไปนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ถูกค่ะเพราะบางบ้านเขาก็ไม่อยากอยู่กับบ้านหรืออยู่กับบริษัทแต่งดำจนเกินไปนอกจากออกข้างน่อกใช่ไหมคะ
อ่า ใช
แล้วแบบที่ม้าทำมานี่นะ เรียบหรูดูสง่า คือเป็นแบบที่ใส่เมื่อไหร่ก็ได้ วัยไหนใส่ก็ได้หุ่นยังไงใส่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วม้าทำคู่กับกระโปรง กระโปรงที่ม้าทำมานี่นะ
สวยกำลังพอดีเลย
สวยมากเลยคือความบานนะคะ กำลังดี ไม่บานมากไป แล้วก็ไม่ตึงไป
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆท่านอ่ะ คือชอบใส่กระโปรงบาน แต่บานแข็งก็ไม่ได้ บานแบบว่าไม่
อือหือ
ถ้าบานแบบไม่ใช่ถูกต้องนะ ก็จะดูเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
ดูเป็นแบบว่า
ใช่
คุณครูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยคุณครูใส่ก็ทันสมัย เราทำ เราทั่วไปใส่ก็ดูดี มันเป็นแบบว่า เอย้วยค่ะหน่อยๆนะคะ
อ่าใช่นิดนึง
ถ้าเอเนี่ยมันจะกลางอย่างนี้ จะต้องตรงอย่างนี้แข็ง
มันจะเป็น A เลยอ่า
ถูกค่ะ แต่ถ้าย้วยมันก็จะพองไป เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหมาะกับบรรยากาศ
ค่ะ
หรือว่าเราใส่ชุดอย่างเงี้ย คือน่าจะนอกจากจะใส่ทำงาน ใส่ไปเที่ยว ใส่ไปนอกงาน ใส่ไปโชว์ ใส่ไปอะไรได้หมดค่ะ
ค่ะ คือง่ายๆว่าถึงแม้แบบเป็นเป็นสถานการณ์ปกติชุดนี้ก็ยังสามารถใส่แล้วถูกกาลเทศะอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ความยาวกำลังพอดีนะคะคุณผู้ชมยังไงอะอยู่แบบกลางน่องพอดีแน่นอน
ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ
และวันนี้สามทรงสามไซส์กับชุดเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมใส่ออกมาแล้วรู้สึกได้เลยว่าสามารถใส่ได้ทุกหุ่นขออย่างเดียวเลือกให้ตรงไซส์คุณ
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างน้องนางแบบเป็นคนหุ่นสูง หุ่นนางแบบใส่สวยขนาดนี้ มาเป็นหุ่นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาใส่ก็สวยขนาดนี้ หนูก็เป็นนักเหมือนกับนักบริหารวัยทำงานนะคะแล้วก็รูปร่างเล็กๆก็ใส่สวย
ตัวเล็ก <laughs>
มารูปร่างใหญ่ก็ใส่สวยนะคะ มามีถึงไซส์ L L ของมาม่าได้ถึง สี่สิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่รูปร่างใหญ่ สี่สิบหก อยากจะใส่เสื้อทันสมัย เข้ากับบรรยากาศ แล้วก็เข้ากับแฟชั่นตอนนี้ ชุดนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ ค่ะ
ใช่จริงๆ คุณผู้ชมค่ะจะเห็นได้ว่าเห็นไหมเราสามคนแขนยาวกำลังพอดีกระโปรงตามสัดส่วนของเราคุณผู้ชมหันหน้าหันหลังสวยทุกองศาที่สำคัญไม่ร้อนนะคุณผู้ชมใส่สวยใส่สบายใส่ง่ายใส่ได้ทุกฤดูกาล
ค่ะ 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 ผ้า ผ้านุ่มนุ่มนะทั่วไปเนี่ยถ้าเราซื้อเมืองนอกนะผ้าเขาต้องหนาต้องแข็งเพราะว่าเมืองเขาหนาวแต่เมืองเราร้อนมันก็เลยทำเส้นด้ายนะคะให้บางนะคะน้องนางแบบเป็นคนสูงใส่ความยาวก็พอดีม้าเป็นคนเตี้ยมาตรฐาน
จริงผ้านุ่มสบายมาก
<laughs> ใส่ก็พอดีนะคะของ
หนูก็เตี้ยด้วย <laughs> ค่ะ
ร้อยหกสิบถือว่ามาตรฐานเลยนะมาตรฐานอันนี้เตี้ยมาตรฐานอันนี้นางแบบก็ต้องสูงเป็นมาตรฐานนะคะคือดูดีหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมุกฝากไว้นะคะลุคนี้ซื้อแยกได้เผื่อบางคนอยากได้ข้างบนเป็นไซส์ S ข้างล่างเป็นไซส์ M แบบมาม่านะคะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าเอาไซส์ให้ตรงคุณน่ะคุณผู้ชมทั้งเสื้อและกระโปรงนะคะสำหรับเสื้อของเราก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กระโปรงก็เช่นเดียวกันค่ะราคาเดียว สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ราคาเดียวทั้งโชว์ราคาเดียวทั้งโชว์ทั้งโชว์ซึ่งจริงแล้วผ้ามันแพงมากนะคุณผู้ชมฝากช้อปปิ้งค่ะต่อเนื่องกันมานะคะกับอีกหนึ่งไอเทมแปดสองสามค่ะกับราคาเดิม สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโดยปกติทั่วไปอะคุณผู้ชมค่ะผ้าทวิตมันจะดูแลรักษายากมากแล้วมันจะหนามันจะมีแบรนด์เนมแบรนด์หนึ่งที่เขาใช้ผ้าแบบนี้เป็นผ้าทวิตที่แบบจะเป็นแบบเส้นทอนะคุณผู้ชมค่ะแล้วหนาๆหน่อยแล้วดูแลรักษายากซักเครื่องไม่ได้ใส่ถุงถนอมผ้ายังหดเลยอันนี้จะต้องแบบซักมือเท่านั้นต้องซักเป็นพิเศษนะคะคุณผู้ชมแต่ตัวเนี้ยใส่สบายมากเพราะด้านในเขาเป็นแบบนี้ด้านในเขาเป็นเนื้อผ้าแบบนี้นะคะเป็นผ้าทวิตที่เรียกได้ว่ายืดหยุ่นด้วยใส่ระบายอากาศได้ดีนุ่มลื่นเข้ากับผิวนะคะคุณผู้ชมค่ะและดูแลรักษาง่ายซักเครื่องได้ไม่เป็นไรรวมไปถึงค่ะไม่ต้องรีดเพราะไม่มียับเลยสำหรับตัวนี้มีกางเกงเข้าเซตกันหรือคุณอาจจะมีกระโปรงดำมีกางเกงดำนะคะอยู่แล้วก็สามารถมาสวมใส่คู่กันได้ใส่คลุมได้ใส่เดี่ยวสวย
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะหลายๆท่านบอกว่าอยากจะใส่ให้ดู smart ดูดีดูสง่าเราไม่ต้องใส่กระโปรงได้ไหมกางเกงตัวนี้ตอบโจทย์กางเกงตัวนี้เราทำเป็นแบบคูลอตนะคะขาบานไม่เยอะเกินไป
ค่ะ แล้วเหมือนผ้าไหมเลยค่ะ
เวลา เหมือนผ้าไหมแล้วใส่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกระโปรงถ้าเรายืนอย่างเงี้ยเหมือนกระโปรงนะคะนอกจากเราย่างก้าวถึงจะดูออกเป็นกางเกงหลายๆท่านบอกจะใส่กางเกงให้สุภาพใส่กางเกงที่ไปข้างนอกแล้วดูดีนะคะให้เกียรติกับสถานที่กางเกงตัวนี้ตอบโจทย์ส่วนมากคนชอบใส่กางเกงมากนะมากกว่ากระโปรงนะคะถ้าเกิดอยากใส่กางเกงแล้วก็ดูเข้ากับบรรยากาศตอนนี้แล้วก็ดูดีนะคะกางเกงตัวนี้ก็เหมาะกับเสื้อตัวนี้นะคะเราไม่ได้บังคับขายเป็นชุดนะคะเราสามารถแยกซื้อได้ชิ้นละ
ค่ะ
สองพันสองร้อยเก้าสิบ เช่นเดียวกันจริงๆแล้วตอนนี้มาขายอยู่เนี่ยนะคะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ราคาจริงๆอ่ะไม่ใช่อย่างนี้
ค่ะ
นะคะต้องสูงกว่านี้แต่มาเห็นว่าบรรยากาศตอนนี้เราต้องแบบว่าทุกอย่างอ่ะต้องต้องทำให้ลูกค้าสามารถจับต้องได้เพราะว่าลูกค้าจะต้องใช้เงินเยอะต้องซื้อหลายชุดใช่ไหมคะมันก็พยายามจัดราคาให้ต่ำที่สุด
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าอย่างมุมมุกก็เตรียมการแล้วที่จะต้องแบบว่าอาจจะต้องมีแบบคุมโทนหลายชุดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เช่นเดียวกันนะคะก็เรียกได้ว่าตรงสถานการณ์แล้วจะขอแบบกางเกงนิดนึงกางเกงเหมือนผ้าไหม
ค่ะ สวยมาก
กางเกงเหมือนผ้าไหมสวยมากแล้วราคา
ค่ะ สวยจริงค่ะ
สองพันสองร้อยเก้าสิบ เหมือนกัน
ค่ะคุณอยากจะใส่กับเสื้อดำสักตัวหนึ่งนะแล้วผ้าสวยๆนะทรงสวยๆทรงดีๆเนี่ยนะคะไม่ใช่จะมีตังค์แล้วซื้อได้นะ
ค่ะ
บางทีเรามีเงินแล้วเราจะไปซื้อตามห้างหรือ หรือช็อปทั่วไปเนี่ยไม่มีอย่างดังใจเราแต่วันนี้นะคุณไม่ต้องเลือกมากเลยมัดหยิบมาให้แค่หนึ่งตัวนี้นะก็ได้ดังใจสวยทรงสวยผ้าสวยผ้าเนี่ยนะคะเป็นสีขาวที่สวยที่สุดนะคะแล้วทรงเนี่ยนะคะมัดตัดมาแบบแบบเป็นสากลอะเป็นแบบเบสิกที่ใส่ไปไหนก็ได้เนื้อผ้าดีทรงสวยนะคะแล้วเราใส่กับเสื้อตัวสีดำตัวเนี้ยเข้ากันแบบชนิดที่ว่าใส่ขึ้นมาแล้วคุณสามารถไปงานได้เลยอะนะคะไม่ใช่
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วมุกบอกเลยว่าวันนี้เสื้อเหลือน้อยมากในไซส์ L เหลือหนึ่งตัวเหลือตัวเดียว เอส สี่ เอ็ม สาม นะคะ แอล หนึ่ง หมดแล้วหมดเลย
ทั้งหมดทั้งหมดเหลือแค่แปดชิ้นเท่านั้นเองท่านผู้ชมถ้าดูไซส์ใส่ได้นะไม่อยากให้ลังเลเพราะว่ายังไงเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วเราซื้อทั้งทีเราซื้อเสื้อที่สามารถใส่ในบรรยากาศตอนนี้หรือใส่อนาคตต่อไปเป็นเป็นเสื้อที่ว่าสามารถใส่ได้เป็นแบบเบสิกอะใส่ได้ตลอดแล้วก็ลายเนี่ยเป็นลายที่โนริที่เป็นสกอต
ค่ะ
ยิ่งจะโด่งดังถ้าไม่ได้ต้องใส่ขาวดำในในช่วงนี้นะยังต้องซื้อเลยแต่ในเมื่อเราต้องใส่เราต้องใส่ตัวนี้ใส่กางเกงดำก็โอ้โหดูดีแต่กระโปรงดำก็ได้นะคะแล้วก็ใส่กางเกงขาวก็สวยกระโปรงขาวก็ได้นะคะ
ใช่คุณผู้ชมจะใส่คลุมก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าจะใส่เดี่ยวๆแบบที่หมอม้าใส่ก็ได้เพราะใส่สบายมากๆนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ฝากไว้
ค่ะ
สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะคุณผู้ชมราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ ส่วนกางเกงจับไปเหมือนผ้าไหมแบบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เรื่องจริงแต่ดูแลรักษาง่ายกว่ามาก
ค่ะ สวย คือ คืออยากจะเน้นเน้นจริงๆอันนี้เน้นที่ไม่ไม่ใช่ว่าเน้นเพราะอยากขายเพราะของเหลือไม่ใช่นะคะเป็นของที่ดีและจำนวนมีจำกัดแต่เราได้ดูก่อนอ่ะมันก็อยากจะให้ได้เพราะยังไงเราต้องหากางเกงใส่เรามีกางเกงดีๆเนี่ยมาเสนอให้นะแล้วเราไม่ได้ซื้อนะแล้วเราไปเจอของไม่ดีเราเสียดายเราเสียใจแล้วมาตั้งราคาเนี่ยโอ้โหสุดพิเศษนะคะ
ค่ะ
สองพันสองร้อยเก้าสิบ ในเนื้อผ้าอย่างนี้นะคะถ้าคุณจับแล้วคุณต้องตกใจว่ามาทำได้ยังไง มานี่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ทำราคาทั้งเสื้อทั้งกางเกงได้ราคาอย่างนี้ท่านต้องพูดอย่างนี้จริงๆนะคะทรงสวยเนื้อผ้าดีนะคะแล้วคุณใส่เนี่ยคุณต้องกลัวว่า